พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพุธที่ 27 สิงหาคม ระลึกถึงนักบุญโมนิกา บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเทสะโลนิกาฉบับที่ 1 บทที่ 2 ข้อ 9 ถึง 13 พี่น้องทั้งหลาย ท่านคงระลึกได้ถึงความเหน็ดเหนื่อยและความยากลำบากของเรา ขณะที่เราทำงานทั้งกลางวันกลางคืน เพื่อไม่ต้องเป็นภาระแก่ผู้ใด ในบรรดาท่านทั้งหลาย เราประกาศข่าวดีของพระเจ้าให้ท่าน ท่านทั้งหลายเป็นพยาน และพระเจ้าทรงเป็นพยานด้วย ว่าเราปฏิบัติตนต่อท่านผู้มีความเชื่อ โดยทำตนเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ชอบธรรมและปราศจากคำตำหนิ ท่านรู้อีกว่า เราได้ตักเตือนปลุกใจและกำชับท่านแต่ละคน ดังบิดากำชับบุตรของตน เพื่อให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมกับพระเจ้า ผู้ทรงเรียกท่านมาสู่พระอาณาจักรและพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ ด้วยเหตุนี้เราขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอ เพราะเมื่อเราประกาศพระวาจาของพระเจ้าให้ท่านฟัง ท่านฟังแล้วก็รับไว้ มิใช่เช่นวาจาของมนุษย์ แต่เช่นที่เป็นจริงคือพระวาจาของพระเจ้า ซึ่งกำลังแสดงพลังอยู่ในท่านที่มีความเชื่อ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ 23 ข้อ 27 ถึง 32 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านเป็นเหมือนหลุมศพทาสีขาว ภายนอกดูงดงามแต่ภายในเต็มไปด้วยกระดูกคนตายและสิ่งสกปรกทุกอย่าง ท่านก็เป็นเช่นเดียวกัน ภายนอกปรากฏแก่มนุษย์ว่าเป็นคนชอบธรรม แต่ภายในเต็มไปด้วยความน่าซื่อใจคดและความอธรรม วิบัติจงเกิดแก่ท่าน ธรรมาจารย์และฟาริสีหน้าซื่อใจคด ท่านสร้างหลุมศพให้บรรดาประกาศก ประดับอนุสาวรีย์ของผู้ชอบธรรม ท่านกล่าวว่า ถ้าเราอยู่ในสมัยบรรพบุรุษ เราคงจะไม่ร่วมมือในการหลั่งเลือดบรรดาประกาศกเหล่านี้ ดังนั้นท่านก็เป็นพยานกล่าวโทษตนเองว่า เป็นลูกหลานของผู้ที่ได้ฆ่าบรรดาประกาศก ฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงทำงานที่บรรพบุรุษของท่านได้เริ่มไว้ให้สำเร็จไปเถิด
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับบทอ่านที่เราได้ฟังจากจดหมายถึงชาวเทสะโลนิกาในวันนี้ ทำให้เรามองเห็นท่าทีของเปาโลในการประกาศข่าวดีของพระเจ้า ท่านพูดกับชาวเทสะโลนิกาว่า ท่านไม่เคยใช้คำพูดสอพลอ หรือคำพูดที่เป็นข้ออ้างสนองความโลภ ไม่แสวงหาชื่อเสียงหรือเกียรติยศจากใคร แม้ว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะกระทำเช่นนั้น ในฐานะที่เป็นอัครสาวกของพระคริสต์เจ้า ท่านสารภาพว่าท่านทำตนเป็นคนอ่อนโยน เหมือนแม่กกกอดลูกน้อยของตน คำพูดนี้แสดงให้เห็นว่าเปาโลมีใจอ่อนโยนต่อชาวเทสะโลนิกามากเพียงใด ท่านแสดงเจตนาออกมาว่า เราปรารถนาจะมอบให้ท่าน มิเพียงแต่ข่าวดีของพระเจ้าเท่านั้น แต่เราปรารถนาจะมอบชีวิตของเราแก่ท่านด้วย เพราะท่านทั้งหลายเป็นที่รักยิ่งของเรา เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจ ที่ยอมสละแม้กระทั่งชีวิตของตน เปาโลเป็นผู้ที่เลียนแบบพระเยซูเจ้า ผู้เลี้ยงแกะที่ดีที่ยอมสละชีวิต เพื่อแกะของตนจริงๆ เปาโลเขียนต่อไปว่า พี่น้องทั้งหลายท่านคงระลึกได้ถึงความเหน็ดเหนื่อย และความยากลำบากของเราขณะที่เราทำงานทั้งกลางวันกลางคืน เพื่อไม่ต้องเป็นภาระแก่ผู้ใดในบรรดาท่านทั้งหลาย เราประกาศข่าวดีของพระเจ้าให้ท่าน เปาโลกับเพื่อนร่วมงานเชื่อว่า วิธีดีที่สุดเพื่อให้เกิดผลดีแก่การประกาศพระวรสารก็คือ การเป็นอิสระ ไม่ขึ้นกับใครในเรื่องเศรษฐกิจ การกินอยู่และการจับจ่ายใช้สอย ท่านไม่ต้องการให้งานประกาศพระวรสารของท่าน ตกเป็นภาระแก่ผู้ใด ท่านจึงทำงานทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อหาเลี้ยงชีพ ต่อมาภายหลังในจดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1ในบทที่9ท่านพัฒนาความคิดของท่านเกี่ยวกับการช่วยเหลือ ที่ต้องให้แก่คนของพระศาสนจักร ท่านถือหลักว่าหมู่คณะมีหน้าที่จัดหาสิ่งที่จำเป็น เพื่อการดำรงชีพของบรรดาผู้อภิบาลของพวกเขา เพื่อพวกเขาจะได้ไม่ต้องมีความวิตกกังวล และสามารถทุ่มเทพลังกายใจ ทำหน้าที่ของตนได้อย่างดี ส่วนตัวเปาโลเองท่านเลือกทำงานด้วยมือของท่านเอง และใช้เวลาว่างเพื่อการประกาศข่าวดี อย่างไรก็ตามเราต้องไม่ลืมว่า ทางเลือกที่เปาโลนำเสนอนั้น ขึ้นอยู่กับหมู่คณะหรือตัวผู้เทศ ที่จะนำไปปฏิบัติ พระศาสนจักรไม่มีความคิดว่า เป็นหน้าที่ขององค์กรหนึ่งองค์กรใด เช่นรัฐหรือองค์กรที่มีอำนาจรัฐ จะต้องสนับสนุนการประกาศพระวรสารด้วยเงินทอง ในความคิดของเปาโลการกระทำเช่นนี้ จะก่อให้เกิดอันตรายอย่างใหญ่หลวง แก่อิสรภาพในการประกาศพระวรสาร เพราะคนที่ให้เงินย่อมมีอำนาจผูกมัด และกำหนดเงื่อนไขให้ผู้รับปฏิบัติตาม ดังนั้นอิสรภาพในการประกาศพระวรสารย่อมไม่มี ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน